Oh, Gadget!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผม รายการโต้มาเบิ้ลทีวีช่องชื่อช่อง วันนี้ก็จะมา แลก ลูกบาศก์ ปีใหม่กัน รับไปเลย นะครับ ไปหมุนนะครับ ไม่รู้หมุนนานหรือเปล่า โอ้โห57 นาที รอก่อนนะครับ ถ้าไม่รอมัน จะได้ของไม่ค่อยดี ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ดูสิ โอ้โห คล้ายๆกับ ที่เล่นรายวัน หลายๆอีเวนท์ที่จะให้ลูก เหนือธรรมชาติอะไรสีแดงๆ แต่นี้ไม่รู้ได้อะไร6 อัน ผมเลือกเลข5แล้วกัน ผมชอบเลข5โอ้โหได้ S บวกนะครับ มีของเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยแคปไว้กัน คือมีแต่ของดีทั้งหมดนะครับ อันนี้ ซุปเปอร์แจ็คพอต แสงสว่างโปเกต อันนี้ก็เอาเป็น F บวก อันนี้แพ็กการ์ด S บวกไม่ค่อยดี สุ่มการ์ดฮิต สุ่มเครื่องรางฮิตดีหน่อย คิดตัน300ไม่ดีครับ ถือว่าโชคดีพอสมควร ก็ วันนี้ก็มี intro ใหม่ ด้วยนะครับเพราะ เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ใส่ intro เพราะเพื่อนทำให้ก็ชื่อช่องเขาชื่อ Hot Zone Anime ลองไปหาดูได้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่รับชมด้วยครับสวัสดีครับ